ลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะคุณครูเอกลักษณ์ เปลี่ยนแก้วคุณครูเก่งนะคะข้าราชการครูโรงเรียนวัดไทหาดพลอยเจเสง ประจำชั้นอนุบาล2นะคะแล้วก็วิชาชุมนุมดนตรีนาฏศิลป์ของโรงเรียนวัดไทหาดนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็คิดถึงเด็กๆนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยโรงเรียนของเราเนี่ยต้องเปิดเทอมในวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 นะคะซึ่งเป็นปีการศึกษาใหม่นะคะแต่ ด้วยการแพร่ระบาดของสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 รอบ 3 ของเรานี้นะคะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการเปิดเรียนนะคะเป็น 1 มิถุนายน 2564 นะคะ คุณครูก็มีความห่วงใยที่เด็กๆทุกคนเนี่ยจะขาดการเรียนรู้ไปนะคะแต่คุณครู มีนะคะกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำนะคะตอนนี้อันดับแรกเลยนะคะคุณครูจะฝากเตือนผู้ปกครองและก็เด็กๆทุกคนนะคะในเรื่องการดูแลตัวเองในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 รอบนี้นะคะเป็นที่อันตรายแล้วก็รุนแรงมากเพราะว่าส่วนใหญ่นะคะผู้ที่ติดก็คือเด็กๆนะคะคุณครูดูข่าวแล้วคุณครูนึกถึงลูกศิษย์ครูค่ะคุณครูมีความกังวลแล้วก็ถ้าเด็กๆทุกคนเนี่ยไม่ดูแลตัวเองนะคะรวมถึงผู้ปกครองนะคะที่ยังพาเด็กๆเนี่ยไปที่สถานที่ต่างๆที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะคะก็จะทำให้เด็กๆทุกคนเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะติดนะคะ สำหรับนะคะการดูแลตัวเองนะคะก็คือการรักษาความสะอาดนะคะ ใช้เจลแอลกอฮอล์นะคะถูมือทุกครั้งนะคะใช้แอลกอฮอล์นะคะที่ มีคุณภาพในการที่กำจัดเชื้อได้นะคะ คุณครูก็จะเทใส่ขวดอย่างนี้นะคะแล้วเป็นสเปรย์พ่นนะคะไวรัสโควิด -19 นะคะจะติดอยู่ที่พื้นผิวนะคะพื้นผิววัสดุอุปกรณ์ที่ถ้ามีผู้ป่วยมาสัมผัสเนี่ยก็โอกาสติดได้นะคะและนอกจากนี้ถ้าเรามือเราไปสัมผัสพื้นผิวที่ผู้ป่วยเขาสัมผัสอยู่เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเผลอไปเกาตาเกาจมูกเกาปากหรือว่าหยิบของกินเข้าไปในปากนะคะอย่างที่คุณครูเคยสอนเด็กๆจำได้ไหมคะที่คุณครูเคยสอนว่าเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะเข้าทางไหนได้บ้างนะคะเข้าทาง3รูรูตารูจมูกรูปากนะคะค่ะสำหรับนะคะ การเปิดเทอมของเราเลื่อนไปก็จริงแต่ว่าคุณครูก็จะมีกิจกรรมให้เด็กทุกคนเนี่ยได้ทำแน่นอนเลยค่ะแล้วคุณครูเนี่ยก็จะนำไปส่งให้ที่บ้านนะคะโดยที่เด็กๆเนี่ยไม่ต้องเสี่ยงอันตรายหรือเสี่ยงไวรัสโควิด -19 เนี่ยเดินทางมาไกลนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูเก่งจะไปแนะนำวิธีการล้างมือค่ะ
สำหรับการล้างมือนะคะที่ให้สะอาดเราก็ใช้เจลที่ฆ่าเชื้อโรคนะคะ หรือสบู่ที่ฆ่าเชื้อโรคนะคะ เราจะได้การล้างมือนั้นจะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะค่ะ อันดับแรกนะคะเปิดน้ำเลยค่ะ ล้างมือให้เปียกน้ำนะคะ กดเจลค่ะ นะคะ ถูค่ะ นะคะถูตามขั้นตอนเลยค่ะ ตามซอกนะคะซอกนิ้วของเรานะคะ นะคะ แล้วก็ร้องเพลงช้างไปด้วยค่ะ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็โตไม่เบา จมูกมันยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็โตไม่เบา จมูกมันยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่ งามีหูมีตาหางยาวนะคะล้างมือค่ะ นะคะ แค่นี้นะคะเราก็สามารถที่จะไปหยิบอาหารกินได้แล้วค่ะนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปชมช่วงต่อไปของเรานะคะ
ค่ะสำหรับช่วงสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ระบาดนะคะคุณครูก็มีงานภาระงานที่ต้องทำหลายๆอย่างนะคะเอาก็คือเอางานเอาเอกสารมาทำที่บ้านนะคะเพราะเราถ้าเราจะหยุดเชื้อเราก็ต้องอยู่บ้านนะคะหยุดเชื้ออยู่บ้านเพื่อชาตินะคะค่ะ คุณครูขอฝากนะคะผู้ปกครองนะคะนอกเหนือจากการที่เด็กๆให้ทำงานที่คุณครู ได้ส่งไปตามบ้านนะคะก็ขอให้ผู้ปกครองได้ให้เด็กๆได้ฝึกนะคะทักษะในการใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านนะคะการเป็นลูกที่ดีการพับที่นอนตื่นเก็บแปรงฟัน เก็บที่นอนพับผ้าห่มนะคะช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆที่พอทำได้นะคะอย่างเช่นการพับผ้านะคะเด็กๆก็จะได้ทักษะในการใช้ชีวิตในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะให้แข็งแรงนะคะเพื่อเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่ ระดับชั้นการเรียนอนุบาล2นะคะค่ะส่วนเอกสารนะคะเล่มนี้คือบุคคลและสถานที่และสิ่งแวดล้อมที่สำคัญนะคะเด็กๆก็จะได้รู้ว่าบุคคลสำคัญในครอบครัวของเรามีใครบ้างนะคะแล้วก็สถานที่ที่เราจะต้องรู้จักนะคะในชีวิตประจำวันของเรานะคะ โรงเรียนวัดบ้านชุมชนนะคะก็คือสิ่งสำคัญที่เด็กทุกคนจะต้องเรียนรู้นะคะอันนี้เดี๋ยวคุณครูจะตามไปให้ที่บ้านแล้วก็ให้ผู้ปกครองได้ช่วยนะคะดูแลเรื่องงานที่คุณครูมอบหมายให้เด็กๆด้วยนะคะค่ะต่อไปนะคะธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบตัวเด็กนะคะมีอะไรบ้างนะคะธรรมชาติที่มนุษย์สร้างขึ้นธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติโดยแท้จริงที่ เด็กๆทุกคนได้เห็นได้รู้นะคะค่ะต่อไปนะคะเรื่องราวที่เกี่ยวกับตัวเด็กนะคะในชีวิตประจำวันเด็กๆเนี่ยได้ทำอะไรลงไปบ้างนะคะแล้วก็ มีทักษะในการใช้ชีวิตอย่างไรนะคะขั้นตอนในการพับผ้าล้างจานถูบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บที่นอนการแปรงฟันซึ่งเป็นหน้าที่ที่นักเรียนพึงปฏิบัตินะคะแล้วก็ควรจะเรียนรู้นะคะตั้งแต่เด็กๆนะคะการเข้าห้องน้ำที่ถูกวิธีการราดน้ำการใช้ห้องน้ำนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้จากตัวผู้ปกครองในช่วงที่ว่าจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูเก่งก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้านะคะค่อยกลับมาคุยกันใหม่นะคะค่ะสวัสดีค่ะ